อ่ะกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วในช่วงที่2นะครับเราก็ยัง มาชมบรรยากาศในการประกวดปลาบ่ออยู่นะครับช่วงนี้จะเห็นว่าทางกรรมการเองก็ยังคงทำงานกันอยู่อย่างขมักเขม้นนะครับเราจะพยายามรักษาระยะห่างนิดนึงไม่ให้เข้าไปกวนการทำงานของกรรมการเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะดูแลบ่อไหน อ้าวรับผิดนะฮะบ่อไหนมีปลาให้เราดูได้เราก็จะเข้าไปรีบๆดูก่อนนะฮะจะได้ไม่ต้องไปรบกวนการทำงานของเขา อาซากิตัวนี้สวยมากสวยมากนะครับ สิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากให้ทุกคนมาดูงานประกวดปลา ปลาทุกตัวที่มาประกวดไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้รางวัลนะมันเป็นปลาที่สวยมากๆมากๆมากๆนะครับจากผู้เลี้ยงหรือจากฟาร์มต่างๆอยู่แล้ว เวลาที่เรามาดูเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้มาเรียนรู้นะครับว่าปลาที่คุณภาพสูงอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะไม่ได้หมายความว่าเราต้องเอาทุ่มเงินไปซื้อปลาแบบดีที่สุดแพงที่สุดตลอดเวลาแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันอยากได้ปลาดีๆสักตัวหนึ่งอ่ะมันยังไงนะครับแล้วถ้าฉันมีงบประมาณในแบบที่ฉันอยากได้อ่ะฉันซื้อปลาได้ประมาณไหนแล้วฉันพอใจกับมันไหม นะฮะอย่างเงี้ยอาซากิตัวนี้แบบโคตรหมดจดผมไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาได้รางวัลหรือเปล่านะแต่ถ้าถามผมอะ ได้แบบนี้ไปเลี้ยงก็กูก็โอเคอะ <laughs> ทักทายลุงป่องนะลุงโอ๊คทักทายเลยลุง พลุงพลังมากนะครับวันนี้ทีม Easy Koi ก็อยู่นี่กันทั้งหมดนะ ตัว EP หลักเราก็ยังถ่ายกันต่อไปนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ เราก็จะมาถ่ายเขาเรียกอะไร ไลฟ์ไปด้วยนะครับวันศุกร์หน้าคลิปเต็มขึ้น สุดยอดดูดิ ดู ดูจะใช้คำว่าอะไรดีดูเอาแล้วกัน โอ้โหเนี่ย ขอสักคู่ได้ไหมอะแบบเนี้ยของบก่อน เอาไหมเฮีย คู่นี้เลย นะรถ Vios คันหนึ่ง ฮัลโหล คุณดีมากคุณดีมากเนี่ย ดูดิ ถึงบอกว่าปลาที่อยู่ในงานอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้รางวัลนะเชื่อเหอะไม่มีแต่ปลาดีๆทั้งนั้นนะมาอยู่ในงานเนี้ย ไหนไปดูสิ
พาไปดูปลายักษ์ไหมปลายักษ์
ปลายักษ์อยู่ไหนปลายักษ์ ไปดูกันต่อไปดูกันต่อนะฮะ โอ้โห
ใหญ่
นี่ก็ใหญ่นะฮะ อันนี้ก็บ่อส่วนใหญ่เขาจะคลุมตะข่ายไว้แล้วนะครับหลังจากที่กรรมการเขาดูแล้วเดี๋ยวจะพยายาม รีบๆมองหาโชว่าเห็นไหมสุดยอด
สกีนี้ก็ดีครับ
โอ้โห โคตรบิดามารดาอาซากิดูดิ
โอ้ตัวนี้คลีนมากเลยนะมาร์คแบบว่า
สุดยอดอ่ะ
ตามตำรา
สุดยอดอ่ะลุงปิดน้ำให้สักอันนี้ โอเค อาซากิเห็นไหมฮะ สวยทะลุตะข่ายอ่ะนี่ขนาดมีตะข่ายอยู่นะไม่ยังดูสวยขนาดนี้ แล้วดูนี่
อันโจโชว่า
ตันโจโชว่า โคตรหมดจดหัวกลมป๊อกกี่แสนวะเนี่ยตัวนี้ สุดๆเลยอ่ะ ของมันต้องมีของมันต้องมี ของมันต้องมีบอกดังๆให้เมียโอ๊คได้ยิน <laughs> เปิดน้ำกัน โอ้ยนี่ก็อาซากิอีกแล้วโซนนี้รู้สึกเป็นอาซากิโอ้ยโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ ดู กินลินด้วยตัวนี้ กินลินด้วยครับตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้น่าจะ80กว่า อันนี้อะไรวะอันนี้บอกไม่ถูกเลย
เดี๋ยวก็มี
คุณนัทอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ผมมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือน
โอ
ที่เราได้มา
กัน
จิบะป่ะ
ตัวหนึ่งอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมัน
ไม่ผมว่ามันเหมือนไอ้นี่
ที่ฟาร์มเหมือนมีอยู่ตัวหนึ่งนะไอ
อะไรนะ
ของ
เออชื่ออะไรวะเดี๋ยวกันนะ
ไอปลาแปลกอะลองไปดูใน EP ปลาแปลกฮะแล้วมีคล้ายๆอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ อะไรนะ
โอโคกันเนะโอจิบะไม่ใช่อะไรไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนชื่อมันติดอยู่ที่ปาก ที่ประมูลเพิ่งซื้อมาล่าสุดเลยอ่ะ
ทีมงานอยู่นี่ฮะ
จำไม่ได้
ทีมงานอยู่นี่กัน
จำไม่ได้คือเราซื้อปลาเยอะซะจนจำไม่ได้ครับ
ฮะ
ซื้อปลาเยอะจริงๆนะอันนี้เป็นอาซากิกินลินนะ
แต่นี้เป็นเขาเรียกว่าคอนโจป่ะ
อาซากิกินลิง
นี่น่าจะ
นี่น่าจะมา
โคตรสวยอะ
คอนโจ
ชอบปลาแปลกสไตล์อย่างนี้ที่ฟาร์มมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะลองมาดูนะครับแบบนี้แล้วดูดิเห็นปะ ดูว่ามันโตขึ้นมาแล้วเป็นยังไง หุ่นแม่งโคตรใหญ่มันเป็นลูกคาราชิกับโกฮากุ
เออใช่ใช่
ใช่
ไอ้นี่รู้แล้วไอ้
ของอิซูมิยะป่ะ
คารา
ของอิซูมิยะใช่มีอยู่ตัวหนึ่งประมาณอย่างนี้เลย
ชิชูเระ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เนี่ยครับใครที่เพิ่งดู
คาราชิ
EP
คาราชิ
เราถ่ายลง
ไม่
body นั้นสำคัญชะไหนนะดู
อะไรวะ
ปลาคาร์ฟอะ
ของอิตาเลีย
ถ้า body มันอย่างเงี้ย
ใช่
ว่า
pattern อะไรแม่งก็เลี้ยงทั้งนั้นอ่ะมันสวยไง ปลาคาร์ฟ
ไอ้คาราชิ
มันคือขายความตุ้ยนุ้ยฮะขายความพยูนอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
ของอิซูมิยะใช่ไหม
ตัวใหญ่มากไอ้สองตัวนี้นะ
เราเคยส่งมาได้ winner ทีนึงนะพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม
winner ตอนงานเดอะมอลล์ winner ตอนงานเดอะมอลล์
จริงๆงานนี้ก็เกือบมาแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวแดงไปหน่อย
นะ ใช่เฮ้ยบ่อนี้คนมุงเยอะไปดูกัน ขอดูหน่อยโอ้โหโชว่านะครับชิโร่โอปอน เยอะแยะมากมายนะฮะ ใครอยู่ละแวกนี้มายังทันนะครับ ครึ่งชั่วโมงตอนใกล้ๆใกล้ๆถึงห้างรถติดนิดนึงแต่ว่าก็โอเคแหละ นะวิ่งออกมาจากกรุงเทพแป๊บเดียวเองเลี้ยงปลาคาร์ฟต้องหัดมาดูงานฮะต้องมาดู ให้เราเห็นภาพให้เราเข้าใจว่าแบบ ปลาสวยมันเป็นยังไงแต่ไม่ใช่เรียนดูปลาสวยแล้วไปเทปลาที่บ้านทิ้งนะ เขาเรียกชื่นชมความงามเนาะ หัดไว้ให้รู้นะฮะชิโร่ตัวนี้แบบโอ้โหสวย นะครับ คลิปเต็มวันศุกร์หน้านะครับคลิปเต็มวันศุกร์หน้าเดี๋ยวในคลิปเต็มเราก็จะมีภาพที่ชัดกว่านี้เนาะเพราะว่าเราเก็บภาพตอนก่อนที่เขาจะปิดตะข่ายเนี่ยเอาไว้พอสมควรแล้วนะครับ อันนี้อ๋อเนี่ยขอดูตัวนี้หน่อย ปั๊บ อันนี้เป็นคุจากุนะฮะคุจากุ คุจากุก็เป็นปลาอีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงได้ใหญ่พอสมควรเลยนะแล้วก็ body ก็ดีอยู่ นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีเลย ผิวสว่างใช้ได้นะครับหัวก็เคลียร์ดี นะฮะ ชิโร่นะครับ นะเห็นไหมชูซุยค่อนข้างเยอะเลยเป็นปลาที่มันต้องมีอ่ะ ไหนดูซิมีอะไรนะฮะ ข้อดีของการเลี้ยงปลาคาร์ฟคือเด็กๆชอบนะครับ <laughs> เป็นเพื่อนเล่นได้ อันนึงนะที่ผมได้ยินจากเขาเรียกอะไร เพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านเด็กๆเนี่ย ฝึกปลาคาร์ฟได้เก่งกว่าผู้ใหญ่ อันนี้ผมเดาเฉยๆนะผมเดาไปเรื่อยเปื่อยแต่แบบผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ปลามันสัมผัสได้ถึงพลังงานบวกอ่ะคือเด็กๆมีความใสบริสุทธิ์นะครับปลามันจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นะฮะมันก็จะมาเล่นด้วยมากินจากมือถ้าใครดูคลิปไอ้บ่อ13 ตัน80กว่าเซนน่ะอันนั้นน่ะลูกๆของคุณเบียร์เขาเลี้ยงกับมือเลยนะฮะอันนี้อยากให้ดูอาซากิ ปึ๊บซูมแบบนี้ได้ปะแป๊บไม่ค่อยได้เรื่อง นะฮะ ไม่ใช่อาซากิขอโทษอย่างว่า เรียกไม่ถูกนะฮะคุณนัทไม่อยู่แถวนี้ลุงเรียกชื่อไม่ค่อยแม่นหรอกนะครับเอาให้เป็นว่าดูปลาสวยแล้วกัน นะฮะชิโร่ตัวนี้แบบโอ้ดำดีผิวขาวจั๊วเลย นะครับ เริ่มที่โคฮากุจบที่โคฮากุนะครับยังไงมันก็ต้องมี body มันก็ต้องมานะฮะ ไปดูกันต่อ เฮ้ยนี่ก็ไม่เบานี่ก็ไม่เบา อะไรวะเนี่ยพลาตินัมมะพลาตินัมโอกอนมั้งสวยเชียว ปึ๊บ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  ปึ๊บเราชอบตัวนี้นี่ เป็นปลาสายดอยครับเป็นปลาสายดอยตัวนี้อย่าถามผมนะฮะว่าเรียกว่าอะไร ผมมาเลี้ยงปลาด้วยความชอบ <laughs> ผมไม่ค่อยจำเทคนิคหรอก นะฮะแต่โอกอนตัวนี้แม่งเด็ดจริงๆเหมือนเป็นเนสึโอกอนหรือเปล่าไม่รู้ เนสึหรือว่าพลาตินัมไม่รู้ นะครับใครอยากรู้ชื่อตัวไหนก็โน้ตเอาไว้มาพอดีเลยคุณนัทเรียกว่าอะไรวะไอตัวสีขาวอะเนสึหรือว่าพลาตินัม
ผมพี่ว่า นี่แหละผมก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่าต้องบอกว่า
ผมว่ามันเนสึนะ
ไม่ปกติต้องบอกว่าคันนี้มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
แต่หัวมันเกลี้ยงนะตัวเนี้ย
ใช่ไหมเนสึเหรอ
เนสึไหมสวัสดีครับ
ต่างแพลตินัมยังไง
อ้าว ทักทายหน่อยไลฟ์อยู่
นี่ เขานักปั้นเลยนะเนี่ย
เนี่ยนักปั้นใครที่ดูคลิปปลา500ได้แชมป์อ่ะเนี่ยฮะคนนี้เจ้าของ
ไอ้นี่นักปั้นเลย เนี่ยนักปั้นเลย
นะฮะ
เดี๋ยวก่อนมันใหญ่แล้วเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าเป็นแพลตินัมหรือเนสึต่าง
ใหญ่มาก
แต่ก็อาจจะที่นั่น
แต่ถ้าเกิดเป็นแพลตินัมเนี่ยตัวนี้ก็คือถือว่าใหญ่
จริงๆเนี่ยอยากจะเรียกว่าขออนุญาตปลุกผีหน่อยนะพลาตินัมเนี่ยคนไทยทำไมไม่ค่อยเล่นกันผมว่าเป็นปลาที่สวยนะ
จริงๆอ่ะไม่รู้ว่า
เขาเชื่อกันว่าเล็ก
เล็กปะล่ะเนี่ย
เชื่อนะ
คุณนัทออกมาเทียบดิเล็กเปล่า
คือเชื่อเดี๋ยวผมงัดออกมาจริงๆ
เฮ้ยนั่นโคตรใหญ่ตัวเนี้ย ดูดิเนี่ยอยู่ข้างๆโคฮากุเห็นป่ะใครบอกมันเล็ก
อ๋อ AMR
ไม่เล็กนะ ใหญ่ใช้ได้ดู แล้วชื่อดีด้วยเป็นพลาตินัมนะอยู่ในบ่อโอ้โห นะมีเงินมีทองแล้วมีพลาตินัมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบ่อนั้นยังไม่ปิดไปดูดิเผื่อเห็นชัดๆไม่มีปลา <laughs> ไม่มีปลาอย่างนี้แสดงว่าปลาบ่อนี้ได้แชมป์นะฮะไปอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว สีเหลืองๆคืออะไร ไหนดูซิ พาราชิ พาราชิหรือโอกอนพาราชินะครับมีกินลิน มีพาราชิปกตินะครับปลาสีเดียวเป็นปลาที่อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเลี้ยงติดบ่อเอาไว้ สัก1 2หรือ3ตัวอะไรอย่างเงี้ย ด้วยเหตุผลง่ายๆปลาสีเดียวเนี่ยมันเป็นปลาที่ กินเก่งเลี้ยงง่ายโตไวนะฮะมันจะทำให้เราอ่ะมี เขาเรียกอะไรมีกำลังใจเนาะมีกำลังใจในการเลี้ยงนะฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเลี้ยงแล้วเห็นมันโตกับมือกูก็เลี้ยงปลาได้ดีหว่าอะไรอย่างเงี้ย นะฮะในขณะที่เราก็รอไอ้พวกปลาสายหลักของเราค่อยๆโตฮิอุซึริครับฮิอุซึริ ฮิเป็นปลานอนโกซังเก้ที่ body ใหญ่ได้ดีเห็นไหม ถ้าใครดูไลฟ์เมื่อ EP เมื่อสักครู่จะเห็นว่านอนโกซังเก้ A นะครับปีนี้ตัวที่ได้แชมป์คือฮิ เป็นคาเงะฮิด้วยนะครับตัวนี้ก็ไม่เบาตัวนี้น่าจะ ไซส์7กว่าๆเลยอะนะครับ มีโอกอน อันนี้สาย metallic นะครับบอกแล้วลุงหนุ่มโง่มากเรื่องชื่ออย่าถามฮะ <laughs> อยากรู้ชื่อตัวไหนนะบอกเวลาบอกช่วงเวลามาก็ได้นาทีที่เท่านั้นเท่านี้ปลาอะไรครับพี่ เดี๋ยวไปถามคุณนัทให้นะฮะ โอ้โห สังเก้กับตันโจนะครับ สังเก้กับตันโจดูสังเก้ตัวนี้ มีสมาชิกถามมาเหมือนกันนะฮะว่าไอ้สังเก้กับโชว่าบางทีแยกไม่ออกทำคลิปให้ดูหน่อยได้ไหมกำลังเตรียมครับเดี๋ยวมาแน่ EP นี้นะฮะสังเก้กับโชว่าต่างกันยังไงอย่าคิดว่าเป็นคำถามโง่ๆนะ ตอนนี้ผมเริ่มเลี้ยงอ่ะผมใช้เวลาอยู่เกือบปีหนึ่งนะว่าจะจำได้แม่นๆว่าไอ้ตัวไหนสังเก้ตัวไหนโชว่าซึ่ง ถึงขนาดนั้นก็ยังจิ้มผิดอยู่บ้างเป็นบางครั้ง นะครับสาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังๆเนี่ยคนที่ทำสังเก้ก็เริ่มพยายามที่จะทำให้สังเก้มันดำมันใหญ่ขึ้น นะฮะดำเป็นปื้นใหญ่ขึ้นมันก็จะสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็ดูคล้ายโชว่าขึ้นนะในบางตัวก็เคยจิ้มผิดจิ้มถูกกันอยู่เหมือนกันเมื่อกี้นี้เจอแฟนคลับอยู่ในงานนะฮะก็ท่านหนึ่งก็มาถามคำถามนี้ด้วยเลยเหมือนกันนะครับก็บอกไปอยู่ว่าเดี๋ยวกำลังจะมาฮะคลิปเย็นๆมารยาทอย่างหนึ่งนะครับในการมาดูปลาในงานประกวดนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมี ตัวเปิดปิดออกนะครับคุณสามารถปิดได้เวลาที่ดูนะฮะเวลามาดูปลาก็ปิดปึ๊บ นะครับแล้วก็ดูมือใหม่หัดดูงานผมแนะนำว่าให้ยืนเฝ้าท่อไว้อย่างนี้ฮะ แล้วก็มือจับเอาไว้นะครับดูไปเพื่ออะไรเพื่อ ดูเสร็จแล้วจะไปแล้วมือมันยังจับอยู่ก็เปิดคืนให้เขาคุณทำปลาเขาตายเนี่ยรับรองคุณแย่แน่นอนนะครับเพราะนั้นต้องเปิดคืนให้ด้วยเนาะ โอ้นี่ก็ไม่ธรรมดาบ่อนี้ตัวใหญ่มากบ่อนี้ตัวใหญ่มาก นะครับใครที่ plan จะมาดูงานในรอบถัดๆไปผมแนะนำให้มาเช้า ทำไมแนะนำให้มาเช้าเพราะว่าปลาประกวดอยู่ในบ่อมันไม่มีกรองนะครับมันไม่มีกรองเพราะฉะนั้นน้ำมันจะขุ่นขึ้นเรื่อยๆพอมันยิ่งเลทเข้าไปในช่วงวันช่วงบ่ายช่วงเย็นน้ำมันจะขุ่นมันก็จะดูปลายากหน่อย แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือปกติแล้วพอกรรมการเขาตัดสินเสร็จเขาจะปิดตะข่ายเอาไว้แบบนี้ นะครับเราก็จะได้เขาเรียกอะไรได้ชมปลาไม่ค่อยจุใจอ่ะ เพราะนั้นถ้าอยากดูเร็วต้องมาตั้งแต่เช้าๆนะครับ ไปต่อเห็นไหมมือจับอยู่นะเปิดเรียบร้อย บ่อนี้มีอะไรดีครับสมาชิก
ชิโร่ก่อนนี้พี่หนุ่มมาดูชิโร่ก่อนนี้
มาดูชิโร่บ่อนี้ปิดน้ำหน่อยเห็นไหมมือปิดน้ำพับนะครับ
ต้องบอกว่า
โอ้บิดามารดาชิโร่และญาติ <laughs> แม่งโคตรสวย โอ้โหโชว่านี่มันก็ดำปิดเลย บ่อนี้ครบมากอ่ะครบมากอ่ะดูดิ โอ้โห
เดี๋ยวเหลืออีกนิด เดี๋ยวเราเปิดบอก
สุดมากอ่ะสุดมากอ่ะสุดมาก แตงกวาแท้ไทยแฟนคลับหน่อยสวัสดีค่ะนะครับวันนี้น้องแตงกวาปลามาส่งด้วยตัวเอง โอ้โห สุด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  โอเคนะฮะประมาณ10 นาทีแล้วเดี๋ยวขอตัดไว้ไปเป็น EP ถัดๆไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ